บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ Smooth E PTT B5 Plus เมืองไทยประกันภัย แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ ภูมิใจเสนอ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับก็มาพบกันเวลานี้นะฮะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ติ๊ก ทำไมปากแห้งไง เป็นไร
ไม่
ปากแห้งมากเลยฮะ
ได้กินน้ำ3 วันแล้ว
ไม่ได้กินน้ำ3 วัน
3 วัน
ทำไมอ่ะทำไมไม่กินน้ำ
ห้องน้ำที่บ้านเสีย
อ๋อ
เลยไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินปัสสาวะก็ไม่ได้
อ๋อห้องน้ำมันเสียเลยไม่อยากจะปัสสาวะว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยไม่กินน้ำ
3 วันแล้ว
บ้าไปอดน้ำยังไม่ได้นะร่างกายมันจะขาดน้ำเข้าใจเปล่า
ทำไม จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไม
อาจเป็นนิ่วได้นะเป็นนิ่วได้นะจริงๆเขาบอกได้รับน้ำน้อยไป
ฮะ เป็นเรื่องเหรอ จริงเหรอ
มันอาจจะเป็นนิ่ว
โอ้ยแล้วไงอ่ะ
3 วันทำไมเสียงแล้วเสียงเสริงไปไหนอะ
3วัน เสียงเขย่าเลยหาน้ำเสียงเขย่า
เสียงอะไรนะ
หาน้ำ
เสียงเขย่า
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 เสียงเขย่ามันก็หายน้ำ มันก็หายน้ำเสียงเขย่า
เดี๋ยวก่อนจะหาหมอเดี๋ยวแวะกินน้ำก่อน
ได้ไว้กันน้ำ
แวะกินน้ำนิดนึงนะ
ไว้กันน้ำหน่อย
นะไปไหวไหมเดินไหวไหมไปก่อนนะไหวไหมตามมาตามมา
พี่รอด้วย
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่อง โรคนิ่วในไตกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องไปฟังจากคุณหมอกันละครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายแพทย์ไพบูลย์บุญยพานิชสกุลศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ
จะคุยคุณหมอเรื่อง
แม่
นิ่
อ๋อครับ
วในไตฮะคุณหมอ
ครับ
ครับครับ
ฮะนิ่วในไต นี่ก็เขาอดน้ำ
นะฮะ
คุณหมอฮะนี่ภาพของ
นี่อะไร
อันนี้ไตนะ
ไตฮะ
สารที่เรากินทุกอย่างมันจะดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด
ครับ ในเลือด
ครับครับ
ก็ผ่าน
ครับ
เข้าไปใน
หลังจากไปเลี้ยงร่างกายจนหมดแล้วร่างกายที่ต้องการได้ครบมันจะขับออกมาทางไตกรองเป็นปัสสาวะออกมา
ครับครับครับ อืม
เรียกว่าพวกนี้เรียกว่าเป็นของเสียกันนะ
ครับ
อื
เป็นน้ำปัสสาวะการที่มันจะเกิดนี่ก็คือถ้าน้ำมันเข้มข้นมากอ่ะ
ม ครับ
อาจจะตกตะกอนเนี่ยพอหลายๆวันเข้าก็จับใหญ่ใหญ่ใหญ่สะสม
สะสมสะสม
วันนี้ไม่ใช่เกิดแค่วันเดียว
ฮะฮะ
อ๋อ
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับ ว่าสารอาหารทุกอย่างที่ร่างกายเรากินเข้าไปนั้น จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด และหลังจากที่เลือดส่งสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายจนครบแล้ว ก็จะส่งของเสียเข้ามาที่ไต เพื่อกรองเป็นปัสสาวะออกไปนั่นเองครับ แต่ถ้าสารที่ส่งมากรองที่ไตนั้นเข้มข้นมาก ไตก็อาจจะขับออกไปได้ไม่หมด ซึ่งก็อาจทำให้เหลือเป็นตะกอนทิ้งไว้ แล้วสามารถเกาะสะสมกันจนใหญ่ และกลายเป็นก้อนนิ่วไปในที่สุดครับ
ไอ้นิ่วในไตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณหมอครับ
ถ้าอดน้ำเนี่ยสาเหตุใหญ่เลย
อ๋อเหรอฮะ
ก็คือกินน้ำน้อย ไอสารต่างๆที่ร่างกายมันขับออกมามีหลายชนิดเลย
อืม ครับเอาแสดงว่าคนที่กินอาหารปกติอะไรไปแต่ว่ากินน้ำน้อยมากเลยก็เป็นนิ่วได้
เป็นได้
อ่า
มีโอกาสเป็นได้อ่
เป็นได้
เข้าใจเข้าใจแล้วฮะ
า ครับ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 
นอกจากนั้นมีนอกจากดื่มน้ำน้อยแล้วมีสาเหตุอื่นๆอีกไหมฮะ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าอย่างพวกว่าอยู่กลางแดดละ
อ๋อหมายว่าคนที่ทำงานกลางแดด
มัน
เสีย
อ๋อ
เสียน้ำ
น้ำอ๋อเสียน้ำเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เสีย
ใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นสาเหตุ
น้ำเยอะ พอ
นักกีฬาอีกนะ
อ่า
ถ้าไม่กินน้ำแย่เหมือนกัน
เหงื่อ อ่าอวัยวะภายในเราเกี่ยวข้องไหมฮะคุณหมอฮะตัวไตเองเกี่ยวข้องไหมฮะ
นะ ก็มีส่วนนะบางคนมีโรคประจำตัวบางอย่าง
ครับ
อืม
นะอย่างเช่นพวกเกาต์เงี้ยนะ
เช่น
อุ้ย
พอยูริกสูงเนี่ย ในเลือดมันมียูริกมาก
ฮะ
มันก็ขับออกมาทางไตเยอะด้วย
ก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีก
ความเข้มข้นขึ้นไป
เพิ่มสารเคมีขึ้นไปอีกชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
โอ้โห
โอ
นะ
ครับครับ
้
หรือบางคนเป็นโรคแต่กำเนิดอย่างเมื่อก่อนเราพบมากอย่างที่เป็นโรคที่เรียกว่า
ครับ
ไตมันขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างมันผิดไป
ครับ
นะแล้วเรื่องกรดด่างในปัสสาวะก็เป็นอีกอันหนึ่งเพราะนิ่วบางชนิดเนี่ย
ครับ
มันเกิดในภาวะที่ปัสสาวะเป็นกรด
อืม
อ๋อเหรอฮะ
กรดมากเกินไป
อ
คืรับ
ม
บางอย่างก็เป็นด่างมากเกินไป
อืม
ครับ
นะ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเราป้องกันได้ง่ายๆคนที่อวัยวะถูกปกติ อะไรก็เรียกปกติดี
แล้วก็ปกติอยู่แล้ว
ก็คือว่าดื่มน้ำให้เยอะๆเข้าไว้
ดื่มน้ำเยอะๆแล้วต้องกินให้เป็นด้วย
อ๋อเหรอครับ
เช่นไงครับคุณหมอ
เช่นไงครับ
ไม่ใช่กินอะไรชอบกินมันอย่างเดียวอย่างเงี้ยพวกกินนมกินเนย
ฮะ
หรือพวกปลาป่นอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เยอะพวกนี้แคลเซียมสูงแคลเซียมมีประโยชน์จริงบางคนต้องการใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
ต้องการก็กินแต่ว่าในรายที่ไม่ขาดเลยเนี่ยเราไปกินก็คือไปโหลดไตมันเยอะๆเยอะ
อืม
ครับ
ๆมันก็มีโอกาสจะจับเป็นนิ่วได้เพราะฉะนั้น ต้องกินคืออาหารทุกหมู่
อืม
ให้ครบ
เฉลี่ยจะดีที่สุด
ครับ
สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้นั้น พอจะสรุปได้ดังนี้ครับ 1. ดื่มน้ำน้อย เพราะการดื่มน้ำน้อยเกินไป ส่งผลให้สารต่างๆในร่างกายเข้มข้นมากครับ 2. ร่างกายเสียน้ำมาก เช่น นักกีฬาหรือคนที่อยู่กลางแดดมากๆ ร่างกายก็จะเสียน้ำออกไปเป็นเหงื่อมากด้วยนั่นเองครับ 3. โรคประจำตัวบางชนิด ที่ส่งผลให้ความเข้มข้นในเลือดเพิ่มมากขึ้น เช่น โรคเกาต์ 4. ความผิดปกติทางไต ที่ทำให้ความเป็นกรดหรือด่างของปัสสาวะมีมากเกินไป ซึ่งก็จะทำให้เกิดนิ่วขึ้นได้ และสุดท้ายการกินสารอาหารแบบเดียวกันซ้ำๆซึ่งจะทำให้เกิดตะกอนชนิดเดิมไปสะสม และจับตัวกลายเป็นนิ่วได้ในที่สุดครับ
คุณหมอฮะทีนี้เนี่ยไอ้คนเป็นนิ่วในไตนี่มีอาการบ่งบอกไหม
พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับ ว่าคนที่เป็นนิ่วในไตนั้นจะมีอาการอย่างไรบ้าง ครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยทุกๆเรื่องเราไม่ประนีประนอมเพื่อคุณภาพการรักษาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สมุดอีครีมดูแลริ้วรอยแผลเป็น
คนเป็นนิ่วในไตนี่มีอาการบ่งบอกไหม
เริ่มต้นเลยเนี่ยอาจจะไม่มีอาการเลย
ครับ ไม่มีอาการเลย
ไม่มีมันยังไม่อุด ปัสสาวะ
อืม
ไตยังไม่โต
ครับ
ครับ
คนนี้ไม่มีอาการ
อ๋อครับ
ที่เป็นอยู่เป็นปีเลย
เฉยๆอืม
ไปตรวจปั๊บ เจอ
ครับ
อย่างนั้นถึงจะรู้
อืม
หรือถ้าคนที่บอกปวดเอวหรือปวดท้องนะปวดน้อยๆแล้วก็เพิ่มขึ้นแล้วก็คลายลงแล้วเพิ่มขึ้นต้องถึงกับนอนดิ้นเลยล่ะพวกนี้
เออ โอ้โห
อันเนี้ย แสดงเป็นนิ่วละ
ปวดเพราะ ปวดเพราะอะไรครับคุณหมอฮะ
พอนิ่วมาอุด
พออุดตรงท่อตรงนี้
น้ำปัสสาวะ พออุดปั๊บไอ้ ท่อไต
ครับ
เราเนี่ย
ฮะ
มันก็เหมือนนักมวยสู้อ่ะไม่ยอมแพ้นะ
ครับ อืม มันพยายามจะขับออกอ๋อ
อยากจะขับออกให้ได้
ครับ
การขับออกก็คือมันต้องบีบตัวให้แรงขึ้น
บีบ
ครับ
ครับ
การบีบตัวนี่คือใช้กล้ามเนื้อ
ครับ
เบ่งเบ่งเบ่งตัวมันเบ่ง
โอ้บีบเนื้อน่ะ เหมือนเราอึไม่ออกฉี่ไม่ออกแล้วนะ
ครับ ฮะแล้วก็เบ่งเบ่ง
เบ่งอ๋อ
ปวดทรมาน
ครับ
นะอันนี้นอนดิ้นเลยต้องมาหาหมอ
พี่คุณหมอฮะทำไมเขาไตมันอยู่ข้างหลังเราถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อยู่ข้างหลังเราแต่เวลาปวดทำไมมันถึงปวดแถวแถวเอวแถวอะไรอย่างนี้
ไตมันจะคือถ้าเผื่อนั่นนะ
ปวดร้าวใช่ไหมคุณหมอปวดที่ปวดร้าวเหมือนแบบ
เราก็มื อเท้าเอวอย่างเงี้ยคือตำแหน่งไตเลย
อ๋อเหรอฮะ
ไตมันจะ
ยังไงฮะยังไงฮะเท้าเอวแค่ตรงไหนนะ
นี่ไงเท้าเอว
เ
โทษ
นี่ไงนี่ไง
นี่ยมันใต้ซี่โครงเนี่ย
ครับ
ครับ
ฝ่ามือ ที่ฝ่ามือเราเนี่ยคือตำแหน่งไตเลย
อ๋อ
เพราะนั้นปวดจะปวดแถวเนี้ย
โอ้
อ๋อแถวนี้
แถวนี้
แถวนี้แหละ
โอเคใครสงสัยถามว่าเอ๊ะฉันปวดเอวปวดอะไรเอ๊ะวันนี้ไปทำงานหนักอะไรมาทำไมมันปวดจัง
อ่าฮะ
ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็
หาระดับพอได้เหมือนกันนะคุณหมอนะ
ถ้าปวด ด้านข้างใช้มือนะแต่ถ้าปวดตรงกลางจะเป็นเรื่องของกระดูก
ครับ
กระเพาะ
เรื่องกล้ามเนื้อไป
ตรงกลางนี่คือตรงกลางหลังกลางหลัง
ข้างหลังตรงกลางข้างหลัง
คุณหมอฮะ สมมติว่าเราไตเราหายไปข้างนึงเราอยู่ได้ไหมคุณหมอเป็นชีวิตเป็นปกติสุขไหม
จริงๆอยู่ได้อยู่ได้ ปกติเลย
อ๋อเหรอฮะ
ปกติเลยแล้วก็อีกอันก็คือปัสสาวะอาจจะพบมีเลือดในปัสสาวะ
โอ้ฉี่เป็นเลือด
เพราะนิ่ว
ฉี่เป็นเลือดเนี่ย
มันก็มันแข็งอ่ะ
ฮะ
มันระคายผนังของทางเดินปัสสาวะ
อ๋อ
มันก็ทำให้เลือดออกมาได้
มันขูดมามันขูดมาอะไรเงี้ยนะ
หรือบางทีก็ถ้าที่จะรู้ก็คือถ้าปวดหลังแล้วมีไข้ด้วยนะต้องนึกถึงอักเสบด้วยล่ะ
นั่นไง
ไข้หนาวสั่นเลยมีสั่นนะ
อ๋อมีไข้เข้ามา
ครับ
อันนี้อันตรายเพราะว่ามันถึงช็อกถ้าไม่รักษาก็เสียชีวิตได้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติถ้ามีแล้วทิ้งไว้นานๆนะ
ครับ
มันอุดไตไตวายได้
ไตวายนี่ก็คือจบเลยเลยคุณหมอ
ตายป่ะฮะ
ไตเสียไป
ไตเสียไปไงที่เขาต้องมาฟอกเลือดกันไงที่เขาต้องมาฟอกเลือดกัน
อ๋อ
ทีนี้ก็คือทีนี้มักจะเป็นข้างเดียว
ไง
ก็คือไตเสียข้างเดียว
ครับ
เสียข้างเดียวบางทียังไม่รู้เลยเพราะอีกข้างยังดีอยู่
ครับ
คนบางคนที่เดินเดินอยู่นี่อาจจะไตเสียไปข้างแล้วก็ได้
ใช่เป็นได้นะ
โอ้ครับ
เฮ้ยคุณหมอฮะอย่างนี้เราถ้าเกิดเราสงสัยว่าเอ้ยเรา จะตรวจไตมีนิ่วไหมมีอะไรไหมเพราะว่าคุณหมอบอกว่าขั้นแรกนี่ถ้ามันเป็นอยู่แถวนี้บางทีไม่มีอาการเลย เราตรวจยังไงฮะเราต้องใช้วิธีตรวจยังไง
ก็คือตรวจง่ายๆก็ตรวจปัสสาวะกับทำอัลตราซาวด์เนี่ยง่ายที่สุด
ตรวจจาก อ๋อนี่คือขั้นพื้นฐาน
โอ้งั้นนี่ผ
พื้นฐานเลย
ขั้นพื้นฐาน
มขอตรวจหน่อยดีกว่าเพราะอดน้ำมา3 วันแล้วอ่ะแล้วก็จะลองเช็คดูหน่อยได้ไหมคุณหมอ
ดีกว่านะ
สงสัยมากเลย
โอเคได้ได้
งั้นเดี๋ยวผมส่งเขาไปตรวจปัสสาวะก่อนนะคุณหมอ
นะฮะช่วยส่งไปตรวจก่อนนะครับ
เดี๋ยวหมอสั่งให้ไปตรวจเลย
ครับผมโอ
ครับครับ
ตรวจปัสสาวะ
เคครับ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผลออกมาแล้วผมกลับมาคุยคุณหมออีกทีนะครับ
อัลตราซาวด์ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับไป
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว คุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็จะขอลองตรวจกันละครับ โดยเริ่มจากเก็บตัวอย่างปัสสาวะ เพื่อนำไปส่งตรวจกันก่อน หลังจากนั้นก็ต้องไปเข้ารับการตรวจอัลตราซาวด์ครับ
นี่ห้องอัลตราซาวด์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณติ๊กเชิญ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเชิญครับ
นายแพทย์วิทยาประสิทธิ์วรนันท์รังสีแพทย์
มาอัลตราซาวด์
เรียบร้อย
อัลตราซาวน์นะครับไต
ไตครับไตครับไต
โอเคดูเรื่องนิ่วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับยินดีครับเชิญได้
ครับ
ครับ
เลยครับเดี๋ยวขึ้นนอน
ครับ
นอนเลยฮะ
บนเตียงได้เลยนะครับครับผม
นอนหงายนอนคว่ำครับ
นอนหงายครับนอนหงายครับเราดูจากทางหน้าท้องนะครับก็จะเป็นการตรวจแบบนอนหืงายนะครับ
อ ม อ๋อนอนหงายเหรอฮะผมนึกว่านอนคว่ำซะอีก
ครับ อืม
เมื่อพร้อมแล้วแพทย์ก็จะให้คุณติ๊กนอนหงายแล้วเริ่มทำการตรวจกันละครับ ซึ่งการตรวจอัลตราซาวด์ในครั้งนี้คุณหมอก็จะทำเพื่อดูรูปร่างและลักษณะทั่วไปของไตว่าปกติดีไหม ตลอดจนวัดขนาดของไตว่าโตเกินไปหรือเปล่า และที่สำคัญก็คือตรวจดูว่าที่ไตของคุณติ๊กนั้นมีนิ่วอยู่หรือไม่นั่นเองครับ
ก็เดี๋ยวก็ไปฟังของคุณหมอ
ครับ
ไพบูลย์ต่อนะครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณหมอครับ
ครับผมครับยินดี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 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป ตรวจเรียบร้อยแล้วครับคุณหมอ
มาแล้วคุณหมอฮะ
มาแล้วกลับมาแล้ว
ตรวจง่ายๆไม่มีเจ็บปวดนะคุณติ๊กเนาะ
ตรวจแล้ว ครับ ปัสสาวะก่อนเลยครับเมื่อกี้นี้ นี่ลูกผมว่า
ขยายหน่อย
หน้าตาดี เป็นไงครับคุณหมอครับ
เอาละสิครับท่านผู้ชมผลการตรวจของคุณติ๊กจะออกมาเป็นอย่างไรคงต้องรอชมกันช่วงหน้าแต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ
นี่ลูกผมว่า
ขยายหน่อย
หน้าตาดี เป็นไงครับคุณหมอครับ
เนี่ยไอ้ความถ่วงจำเพาะนะเนี่ย
ครับ
1.007
ครับ
ถือว่าปกติ
อ๋ออยู่เกณฑ์ปกติ
ก็คือว่าปัสสาวะไม่ได้เข้มข้นเกินไป
ไม่เข้มข้นมากความถ่วงจำเพาะนี่
หรือว่าไม่ใช่จางถ้าพวกจางเลยนี่ก็คือว่าไตมันเริ่มเสีย
อ๋อ
คือขับของเสียไม่ค่อยได้
อ้าว อ๋อเหรอฮะอ๋อ
อ๋อ
แต่เข้มไปก็แสดงว่าน้ำน้อย
อื
นะ
อ๋อครับ
นี่ยังพอดีพอดี
ม
พอดี
อยู่
ถือว่าปกติเพราะนั้นวิธีการรักษาให้ไตดีตลอดไปคือกินน้ำให้มากๆ
อยู่ ครับ
กินน้ำเยอะไป
เข้าไว้
เรื่องน้ำนี่สำคัญกินให้เยอะ
มากๆนี่วันละก็กี่แก้วคุณหมอฮะ
ประมาณ
ประมาณวันละ
8 แก้วเนี่ยโอเคละถ้าเป็นลิตรก็คือประมาณ2
แก้ว
ลิตรเศษเนี่ยถือว่าโอเค
2 ลิตร 2 ลิตรเอาตีซะว่า2
2 ลิตร
ลิตร
นะ
2ลิตรจำไม่แม่น
2 ลิตรที่คิดง่ายนะแก้วว่าจะแก้วแต่ละคนที่บ้านไม่เท่ากัน
2ลิตร 2 ลิตร 2 ลิตร
2 ลิตร2 ลิตร2 ลิตร
2 ลิตรจำไม่แม่น
อ่าฮะทีนี้
ต่อไปค่าต่อไปอะไรครับคุณหมอฮะ
pH นี่คือความเป็นกรดด่าง
กดด่าง
อันนี้คือ 6.5 ถือว่าในเกณฑ์ปกติ
6.5 โม
อ๋อ
นะ ก็คือ เป็นด่างน้อยๆนะ
ครับ
แล้วเรามาดูอีกอันนึงคือ
ครับ
ครับ
เม็ดเลือดแดงอันนี้
ครับ
โอ้
เป็นศูนย์
อ้าวไม่มีเม็ดเลือดแดงออกมาเลย
นี่ไง
แสดงไม่มีเลือดในปัสสาวะ
แปลว่า อ้าว
ถือว่ายังดีอยู่เม็ดเลือดขาว
ฮะ
ก็ไม่มีและไม่มีอักเสบ
ครับ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยถือว่าปกติแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่มีนิ่วนะ
น่า
อ่า ต้องดูอีกตัวหนึ่ง
คือยังไม่มีนิ่วที่ทำให้เกิดปัญหาทางปัสสาวะ
อาจจะมี
ครับ
นะ
นิ่วได้แต่ว่ายังอ๋อครับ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 
ทีนี้ต้องไปดูตรวจอัลตราซาวด์
ครับ
นะอันนี้คือภาพไตขวา
ไตขวา
ไตขวานี้รูปปกติก็คืออย่างเงี้ยจะมีรูปสีดำเป็นเนื้อไต
ฮะ
อยู่รอบๆแล้วก็สีขาวตรงกลางนะ
ฮะ
ครับ
โดยที่ไม่มีสีดำเนี่ยไปแทรกอยู่ในตรงสีขาวนี่ อย่างชัดเจนอันนั้นถือว่าไตยังปกติ
อ๋อ
นะ
ถ้ามีสีดำแทรกอย่างชัดเจนนี่คือ
ไตโต
ครับ
เนื้อมันแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยครับหมอ
มันจะทำให้ส่วนที่เป็นน้ำปัสสาวะมันคั่งมากขึ้น
ครับ
ภาพอัลตราซาวด์มันจะเห็นว่าตรงสีดำตรงกลางมันจะใหญ่ขึ้น
อืม
ครับครับ
มีน้ำอยู่
อันนี้ไตขวานะอันนี้ดูต่อไปสีคล้ายๆกับสีเนื้อไต
ครับ ครับ
ครับ
แต่ออกไปทางดำหน่อยอัน
อืม
ครับ
นี้เป็นอาจจะเป็นถุงน้ำที่ไตเล็กๆ
ครับ
แต่นี่ไม่มีอันตรายเลยไม่ต้องกลัว
เราเลี้ยงไว้ได้เลี้ยงให้มันโต
ก็จะ จำเป็น
คืออะไร จำเป็นนี่คืออะไรฮะ
มันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วมันไม่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเราคงไม่เอามันออกอ่ะ
จะไปเอามันออก
มันก็อยู่งั้น
เรื่องใหญ่
แต่ผมมีอย่างเดียว
ซีด
คุณหมอพยายามจะบอกว่าจะเล่นมุกใช่ไหมคุณหมอหมายถึงว่าจะเล่นมุกใช่ไหมซีดเหรอ
ตอนแรกคิดว่าจะ
นี่ข้างไหนนะคุณหมอฮะอ๋อ
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายอันนี้ข้างซ้าย
ข้างซ้ายแล้ว
ก็เหมือนกันไหมมีเนื้อไตข้างนอก
มาฮะเนื้อไต
ครับ
แล้วตรงกลางนะ
ครับ
ครับ
ก็ยังดูดีนะ ไม่มี
ไม่มีนิ่ว
นิ่วไม่มีซีส
ไม่มีซีสด้วยปกติหมดทุกอย่างสมบูรณ์มาก
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับโอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่เมื่อกี้บอกไม่ชอบกินน้ำใช่ไหม
เฮ้ย
เขาเนี่ย
โอกาสเสี่ยงมี
โอกาสเสี่ยงมีนะเพราะฉะนั้นคุณไปขยันกินน้ำที่คุณหมอบอกนะฮะประมาณวันละ
2 ลิตร
2 ลิตรนะ
2 ลิตรอย่างน้อยอ่าฮะ
เขาบอกกินน้ำยิ่งมากยิ่งดีทำให้สุขภาพดีจริงนะฮะคุณหมอจริงไหมฮะ
อ่าฮะ ก็ทำให้มันสดชื่นอ่ะ
อืม
เพราะว่าไอ
สดชื่น
เซลล์เนื้อเยื่อเราถ้า
ครับ
ครับ
มัน ไม่ขาดน้ำใช่ไหมมันก็ไม่เหี่ยวอ่ะ
ครับ ครับ
คือเซลล์ถ้าขาดน้ำจะเหี่ยว
คุณหมอฮะทีนี้คนก็บอกว่าโรคไตเนี่ยเราเป็นไตเนี่ยถ้ากินเค็มเยอะๆเนี่ยจะทำให้แบบว่าไตมัน พังไปจริงไหมฮะคุณหมอฮะ
ทำให้ไตทำงานมากขึ้นใช่
อ๋อ
ไตทำงานมากขึ้น
แต่ถ้าไตยัง
ปกติ
ดี 100% มันก็ไม่เกิด
ฮะ
อ๋อ
อันตราย
เพราะนั้นเราดูแลรักษาไตเรา
ใช่ถูกต้อง
อ่า
ยังไงที่ดีที่สุดนะคุณหมอฮะดูแลรักษาไต
ก็ ตรวจร่างกายประจำปีปีละหนเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการตรว
ตรวจไตด้วย
จไตอยู่แล้ว
ครับครับ
เจาะเลือดตรวจไตและตรวจปัสสาวะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องลาคุณหมอนะฮะขอบคุณคุณหมอที่ให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณครับคุณ
ได้ความรู้มากเลยคุณหมอ ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
หมอไพบูลย์ครับขอบคุณครับ
โอ้ย
สบายใจแล้ว การกินน้ำสำคัญอย่างนี้เองนะครับท่านผู้ชมครับผิวเผลก็เต่งตึงดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญร่างกายจะเฮ้ยอะไร
อะไร
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
จะมาถามอีกอะไรเมื่อกี้ก็คุยกับหมอเรียบร้อยแล้วไงกินน้ำอ่ะแล้วร่างกายแข็งแรงจะไม่เป็นนิ่ว
หมอเขาบอกให้กินน้ำวันละประมาณ2 ลิตรนี่อะไรออกมาเป็นถังเลยเนี่ย
6 ลิตรตวงไว้เรียบร้อยแล้ว3 วันไม่ได้ดื่มใช่ไหมตวงไปเลย3เป็น6 ลิตรก็ดื่ม6 ลิตรเลยวันนี้
ไม่ใช่หมอเขาบอกให้กินวันละ2 ลิตรพอ
เขาไม่ได้กินมา3 วันไง
เอ้า
มา3 วันก็6 ลิตรไง
เรา6 ลิตรเลยเหรอ
6 ลิตรเลยดิปะโต
แน่ใจเหรอวะ
อะไร
มันไม่ยากไปเหรอ
จะเยอะยังไงหมอบอกแล้วไง3 วันวันละ2 ลิตรไม่ได้กินมา3
เหรอ
วันก็6 ลิตรก็เตรียมไว้6
เฮ้ย
ลิตรแล้วไง
กินไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
กินไม่กี่ลิตรกว่า
เหรอโอ้โหท่านผู้ชมครับเอา
ลิตรกว่า ไม่ได้ดูหมอเลยหมอเตือนแล้ว
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวเราเป็นนิ่วตายเนี่ยเฮ้ยตายไว้ก่อนเถอะ
โอ้ย ผมไม่ไหวแล้ว ติ๊ก ติ๊ก
เฮ้ยอะไรเนี่ย กลัวอะไรหรอ
กลัวมันเข้าไปเยอะ
ไม่ใช่ข้าวเยอะมันถึงว่าข้าวจมูกเลยไอ้บ้าโอ้ย เฮ้ยไม่ไหวว่าห้องน้ำไม่ไหว
ตะลุย ตะลุย ตะลุย